สวัสดีค่ะพี่น้องขาสวัสดีค่ะ เจอกันกับข้าวนอกนาเนเธอร์แลนด์เช่นเคยกับพี่น้องยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องข้าวนอกนาเนเธอร์แลนด์กับพี่น้องค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ตอนเช้าเช้า9:30ค่ะ เมื่อคืนเรากลับมาถึงบ้านจากที่ไปเที่ยวเยอรมัน เรากลับมาถึงบ้านเมื่อคืนกับพี่น้องค่ะ ก็เลยวันนี้ตอนเช้ามากิน tosti's <laughs> Tosti's ชีสค่ะพี่น้อง <laughs> ชวนพี่ๆน้องๆมากิน tosti's กับดื่มกาแฟค่ะโอ้มันเต็มเหลือเกินกับพี่น้องของข้าวนอกนา <laughs> คาปูชิโน่ <laughs> มันเต็มเหลือเกิน บ่าวก็นั่งอยู่กับพี่น้องบ่าวก็นั่งอยู่นี่บ่าว
อืม
บ่าวเขากิน tosti's ก็ใส่เสื้อนั้นกับพี่น้องใส่เสื้อที่ข้าวนอกนาซื้อวันเกิดให้เขาค่ะ เสื้อของ ไฟนอร์ดแฟนคลับกับพี่น้องค่ะ
Ja. En een kopje van Kinderdijk.
<laughs>
Kinderdijk.
อ๋อซื้อ เขาชอบแก้วกาแฟที่ซื้อจาก
Nee.
หมู่บ้านกังหันลมค่ะพี่น้องลาดซิน
Maar jij ook toch? Qua eigen kopje van Kinderdijk.
Ja, dat klopt.
Maar daar staat de naam op bij jou.
<laughs> Ja, dat klopt. Ja.
Laat maar zien de naam dan.
<laughs> Kinderdijk จากซื้อจากหมู่บ้านกังหันลมกับพี่น้อง กาแฟ มันจะหกมันเต็มเหลือเกิน
Maar je vinger voor de naam van Kinderdijk nou.
<laughs>
Geen meer.
แล้วทีนี้
Geen probleem.
ข้าวนอกนาอยาก ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่พี่น้องๆทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่องข้าวนอกนาเนเธอร์แลนด์นะคะ พี่น้องค่ะสำหรับมากดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็มาดูคลิปวิดีโอของข้าวนอกนา ข้าวนอกนากับบ่าวขอบคุณพี่น้องมากๆเลยนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจมาตลอดกับพี่น้องค่ะ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> มาค่ะมาทานกาแฟกันค่ะพี่น้อง <laughs> ดื่มกาแฟไม่ใช่ทานกาแฟ ดื่มกาแฟตอนเช้ากันค่ะ
Daarvoor had ik in beeld toen.
<laughs> อากาศเริ่มหนาวแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อากาศเริ่มหนาวต้องใส่เสื้ออุ่นๆในบ้านนะคะพี่น้อง แต่แอร์อุ่นยังไม่เปิดนะพี่น้องเพราะว่า ค่าน้ำค่าไฟแพงค่ะพี่น้องค่ะ แอร์อุ่นยังไม่เปิดต้องใส่เสื้อหนาค่ะ ในบ้านต้องใส่เสื้ออุ่นๆ
Mhm.
Niet slecht hoor.
Wat weer?
Bij in Nederland. Met noodweer.
ลมแรง ลมแรงเมื่อคืน พัดโอ้ลมแรงมากเลย ออกข้างนอกไม่ได้เนี่ยวันนี้ลมแรงกับพี่น้องกับ อยู่ในบ้านแล้วกันวันนี้ <laughs> เที่ยงแล้วค่ะพี่น้องมาค่ะมาทานข้าวเที่ยงกันค่ะ นี่ข้าวกล้องนะคะข้าวกล้องของฝรั่งเศสค่ะพี่น้องนี่ข้าวกล้องนะ แล้วมีแกง แกงคั่วเนื้อกวางค่ะพี่น้องค่ะแกงคั่วเนื้อกวางนี้ แกงคั่วนี้ซื้อมาจากพริกแกงอะนะเครื่องแกงซื้อมาจากพัทลุงแบบโบราณค่ะพี่น้อง พริกแกงแบบโบราณพัทลุงโอ้ยเผ็ดหอมมากเลยอร่อยมากเลย นี่ปลากระป๋องกับพี่น้องปลากระป๋องของเนเธอร์แลนด์นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะปลากระป๋อง แล้วนี่ผักแค่นี้เลยค่ะก็กินง่ายๆกับพี่น้องค่ะมาทานด้วยกันค่ะ ไปเยอรมันน่ะกินแต่เนื้อสเต็กอร่อยมากตรงโน้นค่ะพี่น้องเนื้อสเต็กก็เลยอยากทานข้าวไม่ได้ทานข้าวเลย5 วัน ก็เลยอยากกินอะไรที่แบบ บ้านๆไทยๆค่ะพี่น้องมาทานด้วยกันค่ะ กินไปเล่าไปค่ะพี่น้อง ที่เยอรมันนะคะพี่น้องสวยมากๆเลยนะฤดูนี้ เป็นฤดูใบไม้ผลิมันจะสวยเพราะว่า อะไรพี่น้องรู้ไหมเพราะว่าที่เยอรมันน่ะ มีภูเขาแล้วก็แม่น้ำภูเขาแล้วก็แม่น้ำแล้วก็ อะไรอ่ะที่ราบลุ่มอะค่ะพี่น้องที่ราบลุ่มสวยมากเลยมันวิวมันสวยจริงๆค่ะ แต่ที่เนเธอร์แลนด์ที่นี่ไม่มีนั่นนะพี่น้องไม่มีภูเขานะที่นี่มีแต่ทะเล แล้วก็พื้นน้ำต่ำกว่าพื้นดินก็รู้กันอยู่ใช่ไหมคะเนเธอร์แลนด์ โอ้สวยมากเลยค่ะพี่น้องมีโอกาสแล้วมาเที่ยวนะใครมีโอกาสแล้วต้องมาเที่ยวยุโรปอะค่ะเนเธอร์แลนด์ก็แตกต่างเยอรมันก็แตกต่างสวิตเซอร์แลนด์ก็แตกต่างอะค่ะพี่น้องกินไปเล่าไปเนาะ <coughs> ถูกมากกับพี่น้องกาที่เยอรมันนะ ไปร้านอาหารอย่างเงี้ย40 50 ยูโร อร่อยเนื้อสเต็กอร่อยมากกับพี่น้องที่เนเธอร์แลนด์ไม่มีนะ เวลาเราไปร้านอาหารทีนึงก็หมดไปประมาณเกือบ200 ยูโรค่ะ ที่นี่แพงมาก แล้วไวน์แก้วหนึ่ง250กับพี่น้องเวลาเขาเสิร์ฟค่ะเขาจะเสิร์ฟเต็มแก้วเลยนะ เพราะว่าไวน์ก็เยอะตามที่ Khawnorkna ถ่ายมาให้ดู เดี๋ยวคลิปนะคะ Khawnorkna จะ ลงเรื่อยๆนะคะ คลิป ลงเรื่อยๆยังลงไม่หมดค่ะ อยากลงเรื่อยๆให้พี่น้องดูค่ะ นั้นเลยค่ะพี่น้องค่ะ ถูกมากๆเลย ไปร้านอาหารแล้วก็ไปดื่มนี่แบบสุดๆเลยค่ะพี่น้องไม่ต้องว่าไปร้านอาหารแล้วหมดไป200 ยูโรไม่อย่างนั้นค่ะ ก็ร้านอาหารที่ริมแม่น้ำนั่นแหละเห็นไหม สวยๆวิวสวยอย่างนั้นเลยค่ะพี่น้องที่เนเธอร์แลนด์เราไม่มีนะอย่างนั้น สวยแล้วก็วิวสวยมากแล้วก็ถูกมากค่ะพี่น้องค่ะ กินไปเล่าไปเนาะแล้วเวลาไปดูปราสาทที่เยอรมันนะคะ พี่น้องปราสาทอะเยอะมากเลยแล้วสวยแล้วอยู่ในป่าใหญ่อะในลุ่มอะอะไรเขาเรียกอะไรอะพี่น้องอยู่ในลุ่มอะ หุบเขาอะนะต้องเดินไปโอ้ยเหมือนบ้านไปบ้านของเจ้าหญิงอย่างนั้นเลยค่ะในหนังหรือว่าในอะไรอย่างนั้นเลยสวยมาก ถ้าไปเห็นจริงๆจะสวยมากค่ะพี่น้องค่ะ มีโอกาสก็มาเที่ยวนะ ที่ยุโรปที่สวิตเซอร์แลนด์ก็สวยอีกแบบหนึ่ง ที่เนเธอร์แลนด์ก็สวยอีกแบบหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะมีโอกาสแล้วมา อยากให้เห็นเป็นจริงอะค่ะ อยากให้เห็นของจริงค่ะพี่น้อง แตงกวานี้ซื้อมาจากตลาดนัดลูกอ่อนๆ ที่เขาขายเป็นกิโลอะกรอบกรอบพี่น้อง ในซูเปอร์มาร์เก็ตไม่อร่อยหรอก อืม อืม กรอบ อืม อร่อย อร่อยค่ะ เครื่องแกงพัทลุงนี่นะพี่น้อง เผ็ดสะใจจริงๆเลยเครื่องแกงเขาอะเครื่องแกงแบบโบราณเลยของพัทลุงอร่อยนะอาหารที่พัทลุงอร่อยนะพูดถึงแบบ อาหารก็ทำแบบบ้านๆนะไทยๆเลยนะพี่น้องนะที่พัทลุงอ่ะ อืม อืม นั่นเลยค่ะไป เที่ยวเยอรมันอากาศก็ดีดีค่ะพี่น้อง แต่วันเสาร์อาทิตย์อย่างนี้นะพี่น้องเนาะวันเสาร์อาทิตย์เวลาไปดู ปราสาทไปดูอะไรนี่ คนเยอะมากเลยค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าปราสาทที่เยอรมันอ่ะ มันจะสวยค่ะพี่น้อง และดังคนก็ไปดูปราสาทกันอ่ะเนาะ ปราสาทแอลที่เข้านกนาไปอ่ะ เป็นอันดับที่สวยอันดับที่สี่ The L is number 4 toch mooiste.
Nee, ik denk nummer 2.
อ๋อ อันดับที่สองปราสาทแอล and แล้วก็ and by the Cochem welke number?
Nee, maar ik denk hij geeft gewoon de top 10.
อืม
Maar eigenlijk Els is 4 en Cochem 6.
Top 10 อ่ะพี่น้องในเยอรมันอ่ะ
Maar ik denk die van Bayern, dat nummer 1, maar dat...
เผ็ดมากค่ะพี่น้องค่ะจักจะอิ่ม หอมสีม่วงเนี่ยเมื่อก่อนข้าวนอกนากินไม่เป็นนะพี่น้อง แล้วก็ดู YouTube เพื่อนเพื่อน YouTube ที่กินโชว์อ่ะเขากินข้าวนอกนาก็มากินด้วยแล้วท้องไม่เสีย ก็เลยกินตามค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> วันนี้ยังเที่ยงอยู่เดี๋ยว สักครู่ทำอะไรอีกก็ <laughs> เดี๋ยวข้าวนอกนาจะถ่ายให้พี่น้องดูนะคะ <laughs> กินอร่อยแล้วก็ เผ็ดมาก เครื่องแกง อร่อยปลากระป๋องก็อร่อย <laughs> แป๊บเดียวก็ค่ำแล้วค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้นะพี่น้องที่ยุโรปอะเขาเปลี่ยนเวลานะร่นคือว่าร่นเวลาให้มันเร็ว อีก1 ชั่วโมงค่ะพี่น้องค่ะร่นถอยหลังถอยหลัง ตอนนี้กี่โมงล่ะสมมุติว่าตอนนี้1 ทุ่มนะ ก็ ถ้าตอนนี้1 ทุ่มเมื่อวานก็6 โมงกับพี่น้องซึ่งมันทำให้ มืดเร็ว เวลาร่นกลับไปหมุนกลับไป1 ชั่วโมงกับพี่น้องค่ะกลายเป็นว่าที่นี่นะ ตอน summer เวลามันจะเร็วกว่าที่เมืองไทย5 ชั่วโมง แต่ตอนนี้ในฤดูหนาวนี้ เวลาเร็วกว่าที่ เมืองไทย6 ชั่วโมงแล้วค่ะพี่น้องซึ่งตอนนี้มันมืดเร็วกับพี่น้อง เพราะว่าเวลาหมุนกลับไป1 ชั่วโมงค่ะ ทำอะไรก็รีบๆทำ <laughs> เนี่ยข้าวนกนาวันนี้ทำโน่นทำนี่เอามืดแล้ว6 โมงแล้ว ได้ของขวัญมาค่ะพี่น้องเมื่อวานซื้อของขวัญมาด้วยค่ะ ซื้อ ของมาฝากแม่บ่าวก็ซื้อฝากแม่ ซื้ออะไรฝากแม่เขา พวก ของที่ติดตู้เย็น ได้ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตให้พ่อเขา เป็นแท่งแล้วก็ของแม่เขาก็ของติดตู้เย็นกับพี่น้องค่ะ ติดตู้เย็นเนี่ย ของติดตู้เย็น เป็นแม่น้ำโมโซ <laughs> แม่ก็ชอบอย่างนี้เลยค่ะ ข้าวนกนาก็ซื้อมาฝากแม่เขาอันนี้สองอัน ซื้อมาเอาเองสองอัน ดอกลาวันโดที่มันแห้งอะค่ะ แล้วเขาก็ใส่ถุงเอาไว้อย่างนี้ แล้วลองวางใต้หมอนกับพี่น้องมันทำให้ ระบบ อะไรอะ ในร่างกายอะมันจะสูดอากาศแล้วมันจะผ่อนคลายกับพี่น้อง ใส่ไว้ใต้หมอนนอนกลางคืน ใส่ใต้หมอนกลิ่นมัน หอมหอมนี่ค่ะ พี่น้องค่ะ ที่เยอรมัน ซื้อมา หอมมากเลย บ่าวก็มีอันนี้อะไรก็ไม่รู้ พวกมีดเวลาพกไปเวลาเปิดขวดไวน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่น้องเปิดเบียร์เปิดไวน์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อันนี้ของข้าวนกนา ก็ได้อันนั้นมา ภาพของ ปราสาท เอลส์ ได้อันนี้มาด้วย แล้วก็ มัสเตอร์ อันนี้ได้มาสำหรับไว้กินกับฮอทดอก ก็ทำจากธรรมชาติเลยค่ะ ไม่ให้ใส่ตู้เย็น มัสเตอร์ นี้เลยค่ะพี่น้อง ไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าอะไร มันเป็นซอสอ่ะ มันเป็น เครื่องเทศค่ะพี่น้องค่ะ เป็นเครื่องเทศ เป็นเครื่องเทศ แล้วก็ได้ไวน์มาสองขวด ไวน์โรเซ่ โรเซ่มาสองขวดกับพี่น้อง ไวน์แถวนั้นแหละที่เขาทำไวน์นั่นแหละ ก็บอกว่า ออร์แกนิก มาจากไวน์ออร์แกนิกค่ะพี่น้อง ได้มาสองขวด ได้มาสองขวด ออร์แกนิก ก็บอกออร์แกนิก <laughs> ได้มา2 ขวดค่ะ ก็เนี่ยได้ของมา เท่านี้เลยค่ะพี่น้องก็เลยวันนี้อยากมาทักทายพี่ๆน้องๆพอมาถึงบ้านค่ะกลับจากเยอรมันนะคะพี่น้องค่ะโอเคนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปวันนี้นะคะมาถึงบ้าน <laughs> มาทักทายข้าวนอกนาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะพี่น้อง ฝากกด ไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องข้าวนอกนาเนเธอร์แลนด์ด้วยนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณมากเลยค่ะทุกกดติดตามค่ะพี่น้องแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ